สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะถือว่ามาอยู่ใต้ต้นอะไรเอ่ยใต้ต้นข่านะคะ ก็คือจะมาในพูดในเรื่องของสมุนไพรของไทยนะคะ สูตรตำรับของคุณหมอเส็ง จริงๆแล้วก็คือในบางอย่างเนี่ยนะคะ สมุนไพรไทยที่อยู่ตามบ้านเรือนเราในครัวเรือนเราเนี่ยคะที่เราปลูกไว้เนี่ยสามารถมีประโยชน์ถ้าเรานำมาใช้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็รู้ว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยด้านไหนบ้างนะคะ แต่จะจะบอกว่าถ้าเราไม่รู้ล่ะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านเกี่ยวกับสมุนไพรเราไม่มีตำรับยา แต่เราอยากทานสมุนไพรที่เป็นสูตรสำเร็จเป็นสูตรแบบ ต้นตำรับของ คุณหมอที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญนะคะ วันนี้คือจ๊ะก็จะมาพูดแล้วก็มานำเสนอในเรื่องของสมุนไพรที่ชื่อว่าหมอเส็งนะคะ อะไรก็หมอเส็งละค่ะถือว่าเป็นแบรนด์สมุนไพรที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ถ้าจะเป็นเรื่องสมุนไพรต้องไว้ใจหมอเส็งนะคะ กล่องที่จ๊ะถืออยู่นี้นะคะเขาเรียกว่าสตาร์ไลท์เบอร์สอง หรือเผาผลาญไขมันนะคะชื่อภาษาอังกฤษเราอาจจะไม่ต้องจำก็ได้ เรียกว่าเผาผลาญไขมันจะจะบอกว่ามันเป็นสมุนไพรธาตุไฟนะคะ สมุนไพรธาตุไฟที่มีฤทธิ์ร้อน ไม่มีหน้าที่ในการลดความอ้วนนะคะ ลดความอ้วนไม่ได้ เพราะว่า ถ้าบางคนอ่ะอ้วนน้ำหนักเยอะอยากจะไปซื้อยาที่ลดความอ้วนจะจะบอกเลยว่ามันอันตราย เพราะว่ามันกดประสาททำให้เราไม่อยากกินข้าว สูญเสียระบบน้ำย่อยด้วยน้ำดีด้วยนะคะ ก็เลยมึนงงขับรถไปก็เกิดอุบัติเหตุบ้านหมุนใจสั่นนะคะ อันนี้คือมันเป็นโทษ ตัวนี้นะคะคือเป็นสมุนไพรชนิดร้อน เป็นสมุนไพรธาตุไฟที่นำมาอยู่ในตำรับนี้นะคะ อ่าสตาร์ไลท์เบอร์สองกล่องสีเขียวทำหน้าที่เผาผลาญของเสียค่ะ ไขมันตามต้นแขนต้นขาหน้าท้อง ถือว่าเป็นของเสียเป็นส่วนเกิน แรกเลยก็คือคนที่กินแล้วจะลดนะคะ ก็คือคนที่มีหน้าท้อง ไขมันหน้าท้องนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยก็คือ เฉพาะคนที่ธาตุ ธาตุเบาๆนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะเข้ากระปุกแรกก็เริ่มลดแล้วนะคะ เวลากินเข้าไปเนี่ย มีเหงื่อออกมานะคะ นั่นก็คือไขมันและของเสียที่ทุกท่านสะสมเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กินแล้วมี feedback กลับมาแบบเนี้ยกระโดดดีใจชัยโยได้เลยว่าเรากินแล้วเห็นผล เพราะเจ้าบอกเลยว่าสมุนไพรธาตุไฟไงคะ มีฤทธิ์ร้อนทำหน้าที่เผาผลาญนะคะ ต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะ โดยเฉพาะที่อะไรอ่ะ คนที่มีหน้าท้องหนาๆคลอดบุตรแล้วไขมันมันมาได้ยังไง หุ่นมันเพะหุ่นมันไม่ firm เหมือนแต่ก่อนเลยนะคะ มีไขมันส่วนเกินที่มันสอดแทรกเข้ามาแบบนี้ หรือบางท่านเนี่ยกินแล้วออกมาเป็น feedback หนักๆเลย เวลาถ่ายออกมา เวลาล้างก้นนะ <laughs> เวลาล้างก้นปุ๊บมันจะมีไขมัน เวลาล้างแล้วมันจะมีแบบ ลื่นๆนะคะไขมันก็คือออกมาจากอุจจาระของของเรานะคะตัวตัวนี้นะคะกินแล้วมีอาการร้อนอาการวูบวาบเหงื่อออกนะคะดีใจได้เลยแต่ต้องดื่มน้ำเยอะๆถ้าทุกท่านดื่มน้ำเยอะๆกินกับสมุนไพรตัวนี้ของคุณหมอเสงนะคะมันจะช่วยเผาผลาญของเสียเนี่ยได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ไขมันอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือไขมันในพวกลำไส้ นะคะไขมันในหลอดเลือดไขมันในหลอดเลือดถือว่าสำคัญนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบอันตรายมากๆไขมันในหลอดเลือดที่มันอุดตันมากๆนะคะ เวลาที่ไขมันในหลอดเลือดนะคะที่มันอุดตันเยอะๆนะคะมันก็ทำให้เลือดของเราเนี่ยวิ่งผ่านไม่ทั่วร่างกายเราก็เกิดอาการอะไรบ้างมึนงง บ้านหมุนและเกิดความดันไงคะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไขมันที่มันเกาะตามหลอดเลือดมันออกหลอดเลือดเราสะอาดไม่มีไขมันส่วนเกินในร่างกายร่างกายเราก็จะรู้สึกเบาตัวสดชื่นนะคะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งอันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่า ฟื้นฟูหรือการรักษาโดยอ้อมนะคะแต่ใช้ระยะเวลานิดนึงสมุนไพรของเรานะคะถือว่าเป็นสมุนไพรแบบ ล้วนๆเลยไม่มีสิ่งอื่นไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่เจือปนนะคะจึงอาศัยระยะเวลาสักนิดนึงบางท่านอาจจะสองเดือนหรือสามเดือนหรือสี่เดือนนะคะแต่มันจะยุบลงตามลำดับเองค่ะ โอเคค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือฝากในเรื่องของสมุนไพรที่ชื่อว่าตราหมอเสงเอาไว้ตัวนี้นะคะคือเผาผลาญไขมันเผาผลาญของเสียหรือส่วนเกินในร่างกายนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรแบรนด์หมอเสงตัวไหนบ้างนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ